ทำไมพระพุทธเจ้าถึงรู้วาระของสัตว์โลกตายแล้วไปเกิดเป็นอะไรคนที่มีมิจฉาทิฏฐิพระองค์เลยกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยเพราะว่าพระองค์เป็นศาสดาอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สูงสุด จำแนกแจกแจงได้หมดเลย ปัญญาของพระองค์ ผม เดินตามเส้นทางพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้ธรรมขึ้นมา แต่ตัดอนุตตรนี่คือยิ่งใหญ่เห็นระบบทั้งหมดในวัฏฏะสงสารนะ เขาจึงเรียกว่าญาณ ญาณนี่เป็นของพระพุทธเจ้านะแต่คำว่าฌานนี่ไม่ใช่ไม่มีในคำสอนของพุทธเจ้าฌานเป็นของฤาษีชีโยคี นะฮะ พระพุทธเจ้าจัดลำดับมันไว้ในสังโยชน์ นึกออกไหมรูปปราคะอรูปปราคะรูปฌานอรูปฌานเพราะฉะนั้นน่ะในพระไตรปิฎกมันกล่าวตู่พระเจ้านะว่าพระเจ้าทรงฌานจริงพระองค์ไปฝึกฌานมากับอุทกดาบส ยังได้ฌานสี่แต่พระองค์ทิ้งแล้วมาทำแบบเดรัจฉีอีกใช่ไหม มามีสติแบบเดรัจฉีคือการเพียรทุกกิริยา ตัวนี้ไม่ได้เข้าฌานใช่ไหมแค่เอาสติอยู่กับตัวเอง ทรมานตัวเองทุกอย่างพระองค์ก็ทิ้งไปหมดมันไม่ใช่ไง เพราะตอนที่พระองค์บรรลุธรรมและตรัสรู้ธรรมพระองค์ไม่เอาพวกนี้ไปสอนมีแต่พูดเป็นอุทาหรณ์นึกออกไหมว่าเราไปทำมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์ได้ ญาณตัวนี้ขึ้นมานี่เป็นของพระเจ้าเลย คือการเห็นแจ้ง ทั้งหมด แล้วก็มาสอนให้ลูกศิษย์นะ เห็นในตัวเองจนหมดสิ้นสงสัยเขาเรียกว่าอาสวัคยญาณตัวเนี้ย นึกออกไหมแต่พระพุทธเจ้าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือเป็นสัมมาหมดเลยเห็นถูกหมดเลย เห็นถูกคนเดียวในโลกใบนี้ นอกนั้นเห็นผิดหมดเป็นมิจฉาหมดเลยทุกสำนักทุกลัทธิสมัยก่อน สัมมาคือการเห็นถูกบาลีนะแปลเป็นไทย ทิฏฐิคือความเห็น สัมมาคือเห็นถูก เมื่อเห็นถูกถูกหมดเลย ผมถึงบอกว่าพุทธเจ้าจึงตรัสรู้ธรรมขึ้นมาพุทธเจ้าถึงรู้ว่าละผมไม่สามารถอย่างรู้ได้เหมือนพุทธเจ้า แต่ผมตรัสรู้ในองค์ธรรมของพุทธเจ้าก็คือผมได้แค่สัมมาสัมโพธิญาณ คือเอาสัมมามาสอนคนเนี่ย ไม่ให้ปฏิบัติธรรมไม่ต้องทำอะไรมันไม่ใช่ มันหลงกันหมดผมก็เคยทำมาแล้ว ผมก็หลง ผมแค่มาสืบทอดเจตนารมณ์อย่างที่ผมอธิษฐานจิตไว้ว่าขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าเห็นแล้วลูกจะช่วยคนต่อไป ผมก็ตรัสรู้ในองค์ธรรมของพุทธเจ้าทั้งหมด ผมไม่สามารถจำแนกแจกแจง วาระสัตว์คนนี้ทำกรรมอย่างนี้จะไปเกิดอย่างนี้ได้เหมือนพุทธเจ้า แต่ผมเห็นขบวนการทั้งหมด ผมพูดได้พอสังเขปแต่ไม่กล้าที่จะพูดเกินความรู้ของตัวเองไง เพราะผมไม่ได้รู้ขนาดเท่าพระเจ้านะ พระเจ้าท่านรู้อย่างรู้หมดอะ ศาสดาสูงสุดอะ อนุตตรคำว่าอนุตตรเนี่ย ความหมายของผมนะผมไม่รู้บาลีนะไม่รู้ว่าบาลีแปลพูดไป ผมเรียกคำว่าอนุตตรนี่คือความยิ่งใหญ่ นะฮะความยิ่งใหญ่ที่ ความวิกฤตพิสดารปาฏิหาริย์อะไรหรือจะเรียกโดยรวมว่า คืออย่างรู้ทั้งหมดอะอนุตตรอย่างรู้ใน31ภพภูมิอะของสัตว์ สัตว์โลกอะ ในระบบเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารนี่ยังรู้ทั้งหมดเลยจำแนกแจกแจงได้หมด ว่าคนที่ทำกรรมอย่างนี้จะไปเกิดในที่ไหน เขาเรียกว่า รู้วาระจิต แต่ไม่ได้รู้แบบนั้นรู้ได้ มันไม่ได้เข้าไปรู้ตัวเขาอะนึกออกไหมคือพระองค์ตรัสรู้ในตัวเองนี่แหละแล้วเห็นบางอย่าง ของมารน่ะ อย่างเช่นตอนพระองค์ตรัสรู้กิเลส3ตัวใช่ไหม โลภะโทสะโมหะ ตัวตัณหาน่ะแล้วก็มาตัวโทสะใช่ไหมแล้วก็ตัวโมหะ ตัวสุดท้ายเป็นพระพุทธเจ้าจำแรงไง บอกว่าเนี่ยตัวกิจแล้วนะเป็นพระอรหันต์อะไรนะ ผมว่าแล้วแม่อนุตตรในบาลีเขาเรียกอะไร
แล้วแปลว่าสูงสุด
ก็เหมือนกันถ้างั้นน่ะแสดงว่าผมแปลความหมายถูก ผมบอกว่าอนุตตรคือสูงสุดเลยไม่มีผู้ใดเสมอเทียบเท่าพระพุทธเจ้าได้ นะแล้วมีองค์เดียวเท่านั้นเอง แล้ว ตรัสรู้ธรรมทั้งหมดครอบโลกธาตุผมก็ไปตรัสรู้ไม่มีบนโลกใบนี้ ต่อให้มีพระเจ้าเกิดในกาลข้างหน้าหมดยุคนี้ไปนะ ก็จะตรัสรู้ในสิ่งนี้ เป็นผู้ยิ่งใหญ่กลับมาตรัสรู้อนุตตรเหมือนเดิม นะฮะแล้วก็จะมีผู้มาสืบทอดเจตนา มาต่อยอด อย่างเช่นกึ่งพุทธกาลผมก็เกิดในกึ่งพุทธกาลมาตรัสรู้องค์ธรรมของพระเจ้าเพราะสมัยนั้นเนี่ย แล้วที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้มันไม่มีใครตรัสรู้ธรรมของพระเจ้าได้เป็นแค่พระอรหันต์ พระอรหันต์เป็นได้แค่เนื้อนาบุญพระอรหันต์ได้แค่อาสวัคยญาณ เห็นไหมตอนที่ผมหลุดพ้นเนี่ยผมได้อาสวัคยญาณตัวนี้มาผมจบกิจที่ด้วยตัวเองแล้วแต่องค์ตรัสรู้ผมอ่ะมันเกิดขึ้นผมจึงรู้แจ้งแทงตลอดในองค์ธรรมของพระเจ้าทั้งหมดเนี่ย อธิบายแตกฉานเกิดปฏิสัมภิทาญาณเนี่ยแล้วเกิดสาธุนีปฏิหารเนี่ยเวลามาไล่ตัวอัตตาตัวเดียว อัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นตรงนี้กระบวนการของจิตมโนวิญญาณที่สืบต่อกันอย่างรวดเร็วอ่ะสืบต่อทางสัญญาสังขารวิญญาณนามรูป แล้วเข้าไปเกิดในอายตนะทั้งหก เกิดเพราะอะไรเพราะภาษาไง มนุษย์มันมีภาษาใช่ไหมล่ะสัตว์ก็มีภาษาแต่สัตว์มันไม่มีปัญญาไม่มีสติปัญญาสัตว์เนี่ย จัดได้ว่าถือว่าเป็นกรรม <coughs> เดรัจฉานเขาเรียก นะเขามีกรรมจึงไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มันเป็นสิ่งประเสริฐแล้วได้เจอผู้รู้ผู้ตรัสรู้ธรรมนะ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ยกตนเทียบเท่าพระเจ้านะมันมีหลายคนนะที่บอกว่าผมยกตนเทียบพระเจ้าผมบอกว่าผมตรัสรู้ธรรมตรัสรู้สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ในองค์ธรรมของพระเจ้าทั้งหมดโภคีธรรม37ประการ นะฮะคือเอาไปเทียบเคียงแต่ผมเห็นแจ้งทั้งหมดเลยในตัวเอง นึกออกไหม ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยผมอาจจะเข้าไปถึงนี่ไม่พูดเล่นๆนะ อาจจะไปตรัสรู้สมมุติผมไปเกิดเป็นมาเพื่อเผยแพร่ศาสนาเป็นคนแรกนะผมอาจจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณสูงสุดเลยแล้วจะรู้วาระจิต ของสัตว์โลกทั้งหมด นั่นคือความยิ่งใหญ่แต่ไม่ใช่คุณวิเศษแบบนั้นนะเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์มันเห็นมันตรัสรู้มันเห็นวงจรทั้งหมดอ่ะแต่ไม่ได้มีฤทธิ์เดชแบบสาปแช่งใครพูดอย่างนั้นอย่างนี้เสกน้ำเสกอะไรได้ไม่ใช่แบบนั้น
ออกเลยเดินอากาศ
เหาะเหินเดินอากาศไม่ใช่แบบนั้นคือปาฏิหาริย์ทางวาจา แล้วก็เห็นว่าเนี่ยคนเนี้ย ติดอะไรอยู่เป็นกรรมอะไรอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านรอบรู้ตรงนี้เพราะว่าสูงสุด ผมไม่ได้ยกตนเทียบพระเจ้าแต่ผมไม่หนีหลักธรรมเพราะพระเจ้าเหมือน ครูบาอาจารย์ที่ล่องหนของผม เพราะผมไม่เคยเจอแต่พระประธาน แต่ผมปฏิญาณตนว่า ขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพระเจ้าเห็นแล้วลูกจะช่วยคนต่อไป ตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มฝึกตัวเองเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองเห็นฝึกสติฝึกสมาธิ20 กว่าวัน ที่ผมอธิษฐานอย่างนี้มา แล้วผมก็ จะบอก20 กว่าวันไหมไม่ใช่เป็นปีอยู่แต่ช่วงที่ผมมาเข้ม2 เดือนกว่า ตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาหาตัวเองคือจะวางทางโลกแล้วแต่ทำหน้าที่ไปต้องเลี้ยงลูกไง ก็เลยอาศัยขายของไปตัวเองเนี่ยหมดแล้วหมดอนาคตไม่ได้ห่วงแล้ว คือเป้าหมายของตัวเองอะจะน้อมบวชแต่ตอนนั้นมันมีภาระอยู่ผมก็สวดมนต์ไหว้พระเหมือนคนปกติแล้วก็ทำสมาธิ แล้วก็อธิษฐานตรงนี้เพราะระวังทางโลกแล้วนี่ แต่ใจอะขอโสดาบันก็พอนะ คิดแค่นั้นแต่ปากมันพูดไปเองของมัน โดยที่ไม่มีใครมาบอกผมนะมาสอนผมไม่ต้องอธิษฐานอย่างนู้นอย่างนี้มันเกิดขึ้นเอง แล้วก่อนหน้านั้นที่ผมเดินทางโลกอยู่แต่ผมก็รักษาศีลนอกตอนนั้นนะเพราะความไม่รู้ ผมก็ขอให้ลูก สำเร็จทางโลกและทางธรรมไปไหว้เจดีย์พระธาตุตรงไหนเข้าวัดทำบุญอะไรผมก็ขอให้ลูกสำเร็จทางโลกและทางธรรมอธิษฐานอยู่แค่นี้ จนตัวเองสิ้นหวังทางโลกแล้วก็เลยอธิษฐานแค่ทางธรรม แต่วันนี้ผมสำเร็จทางโลกแล้วนะผมได้ดูแลครอบครัว ได้มีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตัวเองแล้วไม่ต้องเช่าบ้านเขา แค่นั้นแหละนี่คือความภูมิใจในทางโลกเนาะ ใครจะว่ายังไงก็ตามเลย ผมก็เลยผมไม่มีบ้านเนี่ยผมเร่ร่อนมาตั้งแต่เด็กอะพ่อ ผมเลิกกับแม่แล้วย้ายไปอยู่ทั่ว จนอายุ48 49ผมมาซื้อบ้านตอนผมอายุ51อะ คิดดูสิ ตั้งแต่ปี66อะผมเริ่มได้บ้านมา
เป็นตัวอย่างว่าพอเรามาทางธรรมเราต้อง สำเร็จทางโลกสักวันเพราะเราน้อมมาทางธรรม
ไม่ผมเป็นแบบฆราวาสผมเผยแพร่ทางฆราวาสไงผมก็เลยสำเร็จทางโลกด้วย
ค่ะ
สิ่งที่ผมอธิษฐานมา มันมาทีหลังไงแต่ผมเอาจัดไว้ข้างหน้าไงมันกลับด้านกันหมดเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งคำที่ผมสอนใช่ไหมเขาปฏิบัติผมไม่ต้องปฏิบัติสลับด้านไหม
ค่ะ
เขาต้องพิจารณาเพื่อจะเข้าใจเพื่อจะเป็นปัญญาผมปัญญามาก่อนสลับหมดเลย
ใช่สลับ
ทางธรรมและทางโลก
อาจารย์มาสำเร็จทางธรรมเสร็จแล้วถึงสำเร็จทางโลก
ทางธรรมมาก่อน
มันกลับด้านกันหมดเลย
อธิษฐานทางโลกก่อน
ทุกคนคิดว่า สำเร็จทางโลกแล้วค่อยทิ้งให้มีสมบัติให้ครอบครัวแล้วค่อยออกบวชค่อยหาทางธรรม
ผมจะแตกต่างจากคนอื่นแล้วสวนทางธรรมด้วย
ค่ะ ตัวทำ
เขาฝึกสติไม่ต้องฝึกสติเขาปฏิบัติไม่ต้องปฏิบัติเห็นไหมรักษาศีลไม่ต้องบวชไม่ต้อง
ใช่
สวดมนต์
เห็นไหมผมสวนหมดเลย สวนก็มาหาข้างในหมดเลย เนี่ยเขาไหว้พระสวดมนต์ไม่ต้อง เห็นไหม พระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์ แต่กลับออกมาเป็นคน ออกแสวงหาธรรมเป็น
เป็นขอทานพูดง่าย
สามัญชน
ขอทานอ่ะ
ขอผู้ขอเนาะค่ะอาจารย์
จนตรัสรู้ธรรมพระองค์ก็ไม่ได้กลับไปอยู่ในวัง
ก็ทำไม
คือเกิดมาจากที่สูงอ่ะจากลูกกษัตริย์อ่ะ
ใช่ จะกลับทำไมอ่ะลูกเมียไม่ได้ลำบาก
แต่พระองค์ก็มาตรัสรู้ใช่ไหม ครอบครัวเขาเนี่ยถ้ากลับไปในวังก็ต้องรับผิดชอบนู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้ยเป็นกษัตริย์
พระองค์ก็ไม่เอาพระองค์ก็ใช้ชีวิตตรงนั้นส่วนนั้นมามากแล้ว
เป็นกษัตริย์ รู้หมด
พระองค์ก็มาอยู่อย่างเงี้ยก็มีคนอุปถากดูแลแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ลำบาก
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมผมนี่แม่งมาจากยาจก จากครอบครัวจนๆ แต่ก็มาบรรจบธรรมตัวเดียวกันกลับด้านไหม กลับมาเนี่ยชีวิตก็กลับมาดี เห็นไหมจากที่ล้มเหลวมาตลอดอ่ะ มันหักด้านแม้กระทั่งของพระเจ้าอยู่กับลูกกษัตริย์กลับมาอยู่แบบติดดินใช่ไหม
ค่ะ
ผมนี่ยากจน
หนาขึ้น
กลับมาขึ้นมาอย่างที่ผมอธิษฐานไว้อ่ะ นี่คือพูดให้โลกใบนี้ได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วผมก็สวนแล้วมีคนเดียวเท่านั้นที่สวน ทั้งหมดเลย นะฮะใครจะศรัทธาอะไรผมไม่สน ผมยังทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ผมก็ยังใช้ชีวิตปกติ คนมันยุ่งเรื่องส่วนตัวผมจะดื่มอะไรแม่งเห็นไหมผมดื่มเนี่ยดื่มจนแม่งเป็นโรคตับ
ใช่เราก็ต้องรับว่า
แล้วแต่พวกมึงจะสมน้ำหน้ากูนะว่ากูดื่ม
มันก็ตัวของผม
ดื่มมากๆแล้วเป็นโรคตับเห็นไหมดื่มเหล้าดื่มเอาก็ธรรมดากูมันเว้ย
เออ เออ
เออ
เออ
มันทำให้รู้ว่าอ้าวเราก็ยอมรับการกระทำของเราเราดื่ม
เรายอมรับผิดอ่ะ
เรา
เออ
ก็ผมดื่มอ่ะ
ยอมรับผิด ดื่มมันร่างกายเป็นยังไง
แต่ผมไม่ได้ดื่มเยอะแต่ผมดื่มบ่อยเวลาผมสอนธรรมะแล้วมันเลือดลม
ใช่ กินข้าวไม่อร่อย
มันไม่ค่อยหิวข้าวผมก็ดื่มพวกนี้ทำให้ตัวเองหิวข้าวเพราะบางทีมันสอนธรรมะเยอะแล้วมันไม่อยากอะไรเลย แต่บางทีมันไม่ได้ ดื่มเพื่อหิวข้าวมันเพลิน ผมก็ยอมรับในคำผิดพลาด
ใช่
แล้วผมก็ไม่เคยแบบ อยากจะชวนใครมาทำเหมือนผม
ก็เหมือนที่อาจารย์พูดเนาะ ถ้าพูดดีใช่ไหมคนชมเราเขาจะด่า เขาจะด่าตอบเขาก็ต้องยอมรับอะที่อาจารย์พูดไง
ใช่ ใช่
เออเราทำอะไรเราก็รับแบบนั้นอะ
เพราะเขาบอกมาหาว่าผมยังกินเหล้าเอากูขอพ่อมึงซื้อเหรอกูก็พูดตามความจริงกูซื้อเองของกูอ่ะแล้วมันผิดข้อไหนในมากวะ เงินกูก็มันสุจริตอ่ะ นึกออกไหมฮะ ไอ้ที่บางทีไม่ได้ซื้อลูกศิษย์ซื้อมาให้อ่ะ หวานปากสิ แต่กูเป็นโรคเป็นไม่สบายเนี่ย
ก็ยอมรับ
เริ่มเจ็บเนี่ยกูก็ยอมรับในเงื่อนไขตัวเองนะเพราะว่าความตายผมชนะมันอยู่แล้วไง
เออไม่ได้
ผมไม่ได้กังวลไงเพราะว่าคนเรามันตายครั้งเดียวไง มันก็ต้องตายผมอาจจะมีกรรมเก่าที่ว่าสมมติผมจะตายเพราะโรคนี้ใช่ไหม
เออ
ผมก็ต้องมีเหตุปัจจัยมาอยู่แล้วพุทธเจ้ายังหนีจากความตายไม่ได้ก็ยังป่วยเลยเป็นโรคเกี่ยวกับท้องใช่ไหม
ได้ ค่ะใช่
เห็นไหมพระองค์ก็หนีความตายไม่ได้
ถ้าก็ยอมรับ เพราะว่าตอนท่านเดินทางอ่ะจะกินอะไรก็กินไงกินบ้างอดบ้างตกอะไรก็กินเนาะมันทำไมป่วยยิ่ง
ใช่ กินน้อยผมก็กินน้อยนะ แม่นกก็เห็นอยู่แล้วการกินอาหารของผมมันจิ๊บจิ๊บ
ค่ะ สี่ห้าคำเออ
ทั้งที่
พอหายหิวแป๊บเดียว
ลูกศิษย์เอาของกินของอะไรมาเต็มไปหมดอยากให้อาจารย์กินกินไม่ได้
หนูว่า หนูว่ากระเพาะอาจารย์ไม่ค่อยย่อยอาหาร
ไม่ผมฝึกชินแบบนี้มันมาตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เลยกินเยอะไม่ได้กินยุกยุกยิกก็อิ่มเนี่ยข้าวก็ไม่ยังไม่ได้กินเมื่อวานกินข้าวบ่ายนะ
อ่า
ข้าวเช้าบ่าย
ไม่ได้
แต่ผมก็อยู่ได้
อาจารย์ยังจะกินกันนั้นเมื่อวานอ่ะคนนั้นจำได้ไหมคนที่หาของป่าเด็กผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขาเอาอันนั้นมาขายอ่ะ
อะไร
หน่อไม้เนาะหน่อไม้หวานเขาต้มมาให้เรียบร้อยหนูว่าอาจารย์เคยบอกว่าจะกินหน่อไม้สดอ่ะอาจารย์ยังอยากได้มันใส่ตู้เย็นไว้อยู่
เดี๋ยวก็กินมันมีปลาร้าสับไหม
เออเออ ไม่มีค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะตาดำกินหมด
โอ้
<laughs>
หลวงตาดำกินหมด
ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวกินกับน้ำพริกอะไรก็ได้
ค่ะค่ะเขาต้มมาอร่อยมากหนูก็เข้าตู้เย็นไว้เลย
ครับ
ปลาร้านี้ปลาร้าแม่ นี่
แม่นี่ส่งมาเหรอ
ก็แบ่งมาหน่อยสิผมจะกินกับเนี้ย
เออแบ่งมาให้อาจารย์หน่อย
ก็แบ่งให้แล้วล่ะคนละกระบุกวันนี้ตอนนี้มันหมดแต่ถ้างั้นมันยังอยู่อยู่เดี๋ยวตักมาให้
แบ่งไม่ต้องเยอะหรอก
เออเออให้อาจารย์ได้จิ้มกับหน่อไม้สดเนี่ย หน่อไม้หวาน
สุดท้ายคนเรามันก็กินแม่งก็กินแค่เนี้ย
ค่ะ
อะไรผมก็กินมาหมดแล้วมันก็ไม่เที่ยงทั้งหมด จริงๆแล้วผมก็อยากลองชิม ผมก็ซื้อแล้วมอเตอร์ไซค์ผมอยากได้ผมก็ซื้อแต่ซื้อด้วยความสุจริตนะ
เออ เออเออ
ผมไม่เคยไปหลอกลวงเงินลูกศิษย์นะน้ำพักน้ำแรงผมนะแต่พวกเปรตมันหาว่าผมสอนธรรมะจนรวยรวยเหี้ยอะไรกูยังผ่อนอยู่เลย ปัญญาอ่อนพวกมึงแต่ครูโลภของครูอะเฉยๆกูอยากได้
เออใช่
ถ้ากูส่งไม่ไหวกูปล่อยให้เขายึดเพราะผมก็ปล่อยมายึดมาหมดแล้ว
เออ
เออ
ลูกเมียผมก็ปล่อยให้ยึดไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ยึดติดอะไรเนาะตอนนี้เราทำได้เราก็ทำเนาะ
เติมสิ่งที่มันเคยขาดหายไปแต่พระเจ้าท่านไม่ต้องเติมท่านมีมาหมดแล้ว
อ่า ต้องสละด้วยหมดแล้ว
เบื่อแล้วไอ้ตรงนั้นอ่ะผมยังไม่เบื่อไงเพราะชีวิตผมขาดหายไปช่วงเด็กใช่ไหม
เออ เออ
เหมือนแต่ก่อนอะหนูไม่มีรองเท้าใส่เห็นรองเท้าไม่ได้อาจารย์พูดอะไรเห็นแล้วก็ซื้อกองไว้จนทั่วหมดสุดท้ายไปขายตลาดนัดเลิกก็หยุดเอง
นั่นแหละ เราก็อยากเติมในส่วนที่เราเคยขาดหายไป
เออเห็นมันอยากเออเคยอยากได้อ่ะ
แล้วสุดท้ายมันก็เข้าสู่ความไม่เที่ยงมันก็เบื่อพอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะแต่ว่าเกิดมาเป็นคนไงแล้วสิ่งที่เราไปซื้อมันก็เป็นเงินที่สุจริตไงฮะผมก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครไง
อ่า ไม่เดือดร้อนใคร
ไม่ได้ไปเบียดเบียนเฮ้ยซื้อให้อาจารย์หน่อยนะนู่นนี่นะไม่มี
อืม
ทุกอย่างผมทำเองนะไม่มีใครค้ำประกันให้ผมนะ รถอ่ะผมบอกเลยผมมีเครดิตของผม
อืม
มีคันครั้งเดียวที่น้องหนุ่มค้ำประกันให้อ่ะ
คันแรกเหรอ
มาด้าตอนนั้นอ่ะผมเริ่มสอนธรรมะใหม่ๆผมต้องใช้รถใช่ไหมบางทีผมต้องพาน้องหมาพาภรรยาลงไปใต้อย่างเงี้ยจะให้ผมขับรถพ่วงไปหรือไง
อ่า ขับรถพ่วง
ผมก็ผ่อนมาผมไม่เคยทำให้น้องหนุ่มผิดหวังเลยน้องหนุ่มเอาที่ไปจำนองนะลูกศิษย์คนอื่นไม่มีใครกล้าค้ำประกันให้ผม ตอนแรกมันบอกผมเนี่ยว่าอาจารย์อยากให้ช่วยอะไรช่วยได้หมดมึงก็กลัวกูโกงกันนะธรรมะระดับอ.อิสระแล้วนะ น้องหนุ่มอ่ะค้ำประกันให้ผมแล้วหลังจากนั้นผมใช้เครดิตเองผมอยาก จะออกอะไรได้หมดเลย ผมเครดิตผมดีผมไม่มีติดแบล็คลิสต์
ไม่เสีย ไม่เคยเสียเครดิตไม่เป็นแบล็คลิสต์
อ่าประกันเครดิตเราอยู่แล้วมันอยากจะให้เราซื้ออีก
ตอนที่ผมผ่อนรถอยู่
<laughs>
หนึ่งของลูกด้วยมาด้าด้วยหนึ่ง 2 3 4ถ้าผมหมดกรรมตรงนี้ผมก็คงจะ ไม่ค่อยดิ้นรนเท่าไหร่เหนื่อย
อืม
แค่นั้นเอง เนี่ย
เออไปไป
มันเป็นทางโลกเราจะทำยังไงกับชีวิตล่ะ
ข้าวเหนียว
ผมใช้ชีวิตแบบฆราวาสมันก็ไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยอะไรนี่ใช่ไหมล่ะ คนพวกนั้นมันเข้าใจว่าผมเป็นพระอรหันต์นู่นน่ะ ผมไม่เคยพูดว่าผมเป็นพระอรหันต์นะ ผมไม่เคยบอกเลยมีแต่คนอื่นเขาอ้างกันเองว่าเป็นพระอรหันต์คนอื่นที่เขาประกาศตัวประกาศผมไม่เคยประกาศว่าผมเป็นพระอรหันต์เพราะว่าผมไม่หลงแต่ผมพูดเรื่องพระอรหันต์อุปมาว่าคนนั้นพระอรหันต์ท่านอย่างนั้นอย่างนี้ตามภาษาสมมุตินะ แต่ผมไม่เคยเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่วันแรกที่ผมหลุดออกมานะอ๋อนี่แม่งมันหลงอยู่ในความคิดปรุงแต่งหมดเลยนี่หว่า มันไม่ได้มีอย่างที่เราคิดนี่แต่ตอนที่บรรลุตอนที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันก็แค่อุทานมาตามสัญญาว่าเอ้านี่บรรลุ เราบรรลุธรรมนี่พระเจ้าบรรลุธรรมแบบพระอรหันต์บรรลุธรรมแบบนี้ก็แค่นั้นเองแต่ผมก็ไม่ได้ติดในภาษาพระอรหันต์อะไรเอ้า จบภพชาติแล้วนี่ก็แค่นั้นเองแล้วผมก็ไม่ได้มีชื่อโอ้กูเป็นพระอรหันต์นี่ไม่มี มันพ้นออกไปจากสมมติบัญญัติพ้นไปจากการอธิบายมันเลยไม่ติดในภาษาอะไรเลย ความเชื่ออะไรก็ไม่มีแค่อาศัยใช้ ภาษาสมมติบัญญัติแค่นั้นเอง ผมถึงบอกว่าแต่ คนที่มาเดินตามผมเขาจะไม่สนใจเรื่องพระอรหันต์คือการบรรลุธรรม นึกออกไหมฮะเขาจะไม่สนใจเรื่องนิพพานเขาจะเห็นตัวเองอย่างนี้ไปมันก็วางความเชื่อทั้งหมดเลยก็ อยู่แบบวิเวกอ่ะ
สมมุติเนี่ยนะอรหันต์ก็อรหันต์นิพพานอืม
รับรู้แบบ วิเวกอย่างเงี้ย โอเคคลิปนี้